มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะ สุดปังปุริเย่ไปเลยค่ะ เมื่อแองเจลินาโจลีถึงขั้นไม่ยอมอาบน้ำ3 วัน เพื่อถ่ายภาพนิตยสารกับผึ้งนับร้อยตัวค่ะ เนื่องจากเป็นวันผึ้งโลกนั่นเองนะคะ จะปังปุริเย่แค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ซุปตาตัวแม่อย่างแองเจลินาโจลีขอทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆน้อยๆอย่างผึ้งด้วยการถ่ายภาพขึ้นปกนิตยสารดังเนื่องในวันผึ้งโลกเมื่อทุกคนได้เห็นภาพนะคะก็ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งไปเลยค่ะยอมให้กับความใจกล้าของแองเจลินาโจลีพอบนตัวและใบหน้าของโจลีนะคะมีผึ้งไต่ตอมอยู่เกือบ100 ตัวนางเอกคนดังบอกว่าการปกป้องประชากรของผึ้งในตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดค่ะแองเจลินาโจลีนะคะได้รับตำแหน่งแม่ทูนหัวในแคมเปญ Women for Bees ของยูเนสโกในเครือองค์กรสหประชาชาติที่จะฝึกสอนและให้การสนับสนุนผู้หญิงที่เป็นผู้ประกอบการและคนเลี้ยงผึ้งทั่วโลกค่ะแต่ก่อนที่จะได้ลุคสุดว้าวขึ้นปกนิตยสารโจลี่บอกว่าเธอต้องทนไม่อาบน้ำถึง3 วันมันตลกดีที่คุณต้องพอกฟีโรโมนทั้งตัวและผมเพราะทีมงานบอกกับเธอว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกลิ่นที่แตกต่างทั้งตัวทั้งแชมพูสบู่และกลิ่นน้ำหอมผึ้งพวกนี้จะไม่รู้ว่าคุณเป็นตัวอะไรและต้องปิดรูจมูกและรูหูเพื่อไม่ให้พวกมันไต่เข้าไปได้โจลี่บอกว่ามีผึ้งตัวหนึ่งที่อยู่ใต้เดรสของฉันตลอดเวลาเหมือนมุกในหนังตลกยุคเก่าๆมันไต่ไปที่หัวเข่าและขาของฉันฉันคิดว่านี่มันเป็นที่ที่แย่ที่สุดหากโดนต่อยแต่เมื่อถ่ายทำเสร็จฉันยกกระโปรงขึ้นและมันก็บินออกไปอย่างไรก็ตามค่ะโจลี่บอกว่าก็รู้สึกดีที่ได้ร่วมงานกับสิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้แม้บางครั้งเราจะหวาดกลัวและโดนต่อยเอาได้แต่ถึงอย่างนั้นเราก็อาศัยอยู่บนโลกนี้ร่วมกันต่างได้รับผลจากการกระทำของกันและกันและเธอก็คิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้รับประสบการณ์แสนมีค่าชิ้นนี้ค่ะ
หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรง สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook IG YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ